ด่าผมเหรอ ฮะ
เปิดก่อนได้เปรียบนะมึงไอ้หนุ่ม
ผมว่าลุงนั่งดีกว่าครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
ถ่ายได้ถ่ายได้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
34 ร่างนี้ต้องคู่กับเดอะบอสแล้วแหละ
ลุงครับสวัสดีครับเฮ้ยเยโด ลุงไปใช้จีดีอาร์สีขาวทำไมอ่ะ
เจ็ดโล
ทำไมอ่ะ
อยู่นะ
ฮะ
อ๋อรถในราคาคนลุงใช่ไหมคันนี้ที่ลุงจองไปใช่ไหมที่ลุงเล่าให้ผมอ่ะ
เล่าเหี้ยอะไรสัตว์มึงมั่วอะไรเหี้ยแต่คนก็มั่วนัวไปนู่นนี่นั่นเลยเหี้ย
อะไรลุงเป็นอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปใช้สีขาวอ่ะ
กูอยากเปลี่ยน feel อ่ะ
แต่
ไม่ตอนแรกกูไปดูในร้านว่ามันมีสีเดิมไหมมันมีสีเดิมอ่ะเข้าใจ feel ว่าก็เลยเปลี่ยนมาเปลี่ยนบรรยากาศขับหน่อย
เฮ้ยหล่ออยู่นะหล่ออยู่หล่ออยู่
ไปซื้อของซ่อมก่อน เฮ้ยเสียงโบออฟหายไปไหนอ๋ออยู่ จะมีไม่ว่าในวันไม่ด้านว่ามาจอนเวกแย่นี่เป็นจ้าแต่ไม่รอเป็นเน็ตจ้า ไฟสีฟ้าไม่ได้ไม่ผิดกฎหมายประเทศครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า ไอ้เหี้ยขับไปแสบตาคนอื่นทำไงอ่ะไม่เอาเราไม่นิยมติด สีฟ้าฮะ เห็นใจคนอื่นบ้างขับรถไปสองตาคนอื่นอ่ะไม่สน ไม่แบบ โอ้เหี้ยพุทธ ติดไฟใต้ท้องรถด้วยไหม
ถ้าเป็นบอสโรเบอร์แม็กนะหล่อสุด
วิ่งไปไหนเนี่ยแม็ก ไฟใต้ท้องรถด้วยไหม เมื่อก่อนนี้นิยมติดกันใช้มากเลยนะรถทุกคันของผมไม่ใช้เลยนะไฟใต้ท้องรถอะผมบอกให้ ใส่ก็เฮียไม่เอา โอ้ดูไฟแม่งโคตรสวยเลยไฟท้ายอะดูดิ เฮ้ยได้ว่ะ ได้แล้วนะไม่พังเลยเฮีย ส้มละ ถือว่าได้อยู่นะถึกอยู่
ครับลุงแม็ก
ว่าไง
นี่มีงานเล้าใจอีกไหมครับผมอยากทำงานเล้าใจอีกอะ
ทำงานเล้าใจเฮียอะไรวะ โอ้ยังไม่ได้อุ้มเลยเดี๋ยวรอก่อนงานเล้าใจเดี๋ยวมายังไม่มีงานเล้าใจให้มึงเลยเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยไม่พังเลยว่ะไอ้เชี่ยโคตรสุด สุดจัด คนเต็มเต็มแต่ไม่พัง เชี่ยโคตรคูล ยังแรงเหมือนเดิมเลยอะ แรงจัด ไม่ชนจริงๆชนแค่นี้รถผมต้องพังแล้วนะ แรมแรมแรม มา 3-4 ปีศาจใหม่เล่นเขาตานี้ละมึง ไม่ตายไม่ตายเรื่องมันไม่ลดแล้วฮะมันไม่มีวันตายแล้ว เป็นไรไหมพอดีรถพี่ถึก
ขอ ขอโทษครับลุง
ไม่เป็นไรรถพี่ถึกรถพี่ถึกเราเป็นไรป่ะรถพังป่ะรถพังป่ะ
อ๋อครับเอ้ยสีรถลุงสวยนะครับไม่ไม่พังครับ
ไม่รถพังไหม โอเค
ไม่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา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 เออเออ ใครอะ
เฮ้ย
รถผม
เออทำไมอ่ะ
มันหายซ่อมเลย
แล้วไงอ่ะ
เอา เอาตัง
ไม่ให้อ่ะ
199
ไม่ให้
เออ
หรือจะเอา
เอาอะไรเอาตังค์เหรอ
ไม่เอาตีนกูเนี่ย
ฮะไม่เอา
เอาเปล่า
ไม่เอาครับ อ่า
ฮะ
เอาเป็นลูกปืนได้ไงอ่ะ อย่าทำผมเลยครับผมขอโทษครับ
ยอมยังไอ้หนุ่ม
ยอมแล้วครับผมไม่ทำแล้วครับผมไม่ถ่ายตังค์คนแล้วครับ
ชื่ ออะไร
ชื่อโชคช่วยครับ
ดูบัตรประชาชนดิ
ไม่เอาเอาทำไม
ดูบัตรประชาชน
เออ
ดูบัตรประชาชนดิ
บัตรประชาชนไหน
ในตัว
แป๊บนึง ประชาชน อ่ะ
อ่านว่า
โชคช่วย
นามสกุล
ปืนโต
มานานยังเนี่ย
อ่ะก็สอบครั้งล่าสุดอะครับ
สอบครั้งล่าสุดสอบยากไหม
ไม่ยากครับ
อืม ไอ้นั่นมันด่ามึงอะไอ้มอไซค์แก๊งมอไซค์นั้นมันด่ามึงอะเอามันดิ
หลบนะคะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยไหนข้างหน้ามึงมันด่ามึงอะขับมันบอกขับ
เฮ้ย
อะไร
ด่าผมเหรอ
ฮะ
ฮะ
เปิดก่อนได้เปรียบนะมึงไอ้หนุ่ม
ไม่เอานักซิ่งเขาไม่ทำร้ายกันหรอก
เฮ้ยแต่มันด่ามึงอะไอ้ที่มันบอกมึงขับรถกากอะมันขับฮาร์เลย์อะ
โอ้โห เกินไป
เอามึงดิ
โอ้
เอารถพังวะ
โอ้ เอา
เอาไหมมึงจะเอากูไหม
เสิร์ฟพี่กูเสิร์ฟแม่
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเว้ย
เรียบร้อยพังเลย
พังเลย
คนขโมยโฉกเฉง
กูจะเจอหน้าแหละ
ชิว อย่างนี้เราชิวพี่
รถผมมันกากขึ้นป่าวะทุกคน
ย่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู